แม่ได้เนาะ
นี่ บัดนี้ ในตอนนี้ ละจึงว่าสาธุเด้อ โสทางเที่ยงละ เห็นนางมาเอ๋ย มารดาแม่ โอ้ย แลเห็นแนวสุนัขเนื้อละใจละเหือดอกอ่อนหวานละ ละแม่เอ๋ย เจ้าตำนั้นหาจนว่าพร้อม โอ้หนอแม่ผู้ใจเด็ด ถือว่ามาตัวใจ เหตุเลิศวิไล ในแดนละใต้ละ เห็นมารดาเฮฮ้อนไห้ โอ้ย พวกเขาตีจนคนพอละเอ้ยเด้นอ พี่สาวกูเด้นอ สร้างมาเฮ็ดดอกจังสีละ ตีขาแม่เจ้าของนะ สร้างบ่ต้องนะ คันดูบางน้ำใจบาปอเวจี คนใจผีใจมาร บ่เทิดทูนมารดาเดียงนะ ว่าแล้วเปียงเปียงเฝ้า เอาแพรผืนมาตุ้มแม่ บ่ให้แม่น้อนางเป็นกระดานพื้นแต่อย่างใด เสียใจละเด้อ เสียใจแล้ว นางกะฮ้องฮ่ำไห้ละ น้ำตาหลั่งนองนอง ประนมมือทั้งสอง ก้มกราบกรานมารดาแก้วละ ว่าแม่เอ๋ย แม่นางเอ๋ย ว่าแม่นละเจ้าตายไปแล้ว เนี่ยนะ ทุกคืนมาลูกเป็นห่วง โอ้ย เฮ็ดอันใดกะบ่สวง ย้อนกึดฮอดดอกแม่เจ้าละตนละ ข้อยได้จมหาละ แม่นตัวลูกนี้ละ สิมีสุขเลือดฟ้า คันมีเกียรติ มียศเพราะสามี ลูกบ่ดีใจเลย เอาคะแนนมารดาให้ละ แม่นละสิตกเมืองไกล แม่นสิฝากเมืองฮ้อ ละเมืองเสียสอ ประเทศต่างใจของลูกกะบ่ห่างยังกะนึงเกิดพ่ออยากเห็นหน้าอีแม่ละอยู่เลยเมียนว่าไผสิเยาะเย้ยละไปต่างๆไปหน้าน้ำเขาว่าเป็นลูกมาลูกกะยินดีรับดอกเมียเอ้ยบ่เคียงแค่น โอ้ยคำเนื้อเขาเอ่ยว่าลูกหมา คือมันดาเป็นผู้ เลี้ยงนี่เสมอดำดอกดังกัน ละลูกนั่นละสำนักได้ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ดอกเมียเอ้ยเขาว่าเป็นลูกมาลูกกะเย็นดีรับนะอุ่นกะใจ บ่กวดไผ่คนเยยละบัดนี้ บุญของลูกเนเต้า ได้ล้นเลือนละเกินดินละสำนักพระอินทร์อยู่เทิงบนโปรดประทานละพรแก้วนะซ้ำกับเหนียว ขันแขนเจ้า ละขันเอานอนิน มาย่อเยือนลูกเกิดหอดทุกวันขึ้นปรารถนาอยากพบพ่ออยากเห็นหน้าละแม่อีนี ละว่าสาธุละเด้อ สาธุเด้อนี่ละเพิ่นบอกว่านี่ละเนาะข้าสิได้บินมาคือนกเจ้า ข้าเสียน ดอกหน้าจอลากันเอ้ยปลาผมแก้วดอกดังฟันนะลูกนั่นนะซ้ำได้ขึ้นนะสู่ ถึงสวรรค์นะเทพถ้วยแทนละดวงสาตาสายเนียนจังเมียนนะแข็งแรงทาย นะยันเมียตาย อยู่ในดาว ให้กาดึงน้อม อีกแห่ง จองเลือดแม่นางเอ๋ยลูกได้ไปยืนส่องได้ยืนมอง เลี้ยวไปแดนป่ากว้างบ่เห็นนะแห่งดอกเสินบินเนินนัด ขันเมียน ว่าเมียดาวดิน สร้างบอดต่างในความฝัน ยามกลางเวียน ลูกก็ได้ปนหวานอีกกลางคืนก่อนสินอนลูกก็ได้อธิษฐานว่า ละขอให้มารดาเจ้า เทวดาเจ้าลำเนาไพ หอดเจ้า มาเกียบลุกขะเทวดา อากาสาเทวดาหอดภูมิมาเทวดาน้อมาเหสักรักบ้านเทวาทานเฮ บันดล นับสาธุเรื่องขอให้แก้ว ดอกมิ่งต้น ได้ละมิ่งต้นมาเมียละได้มาหาเมียโลดมาตามความเนื้อจังเมียนดีน้อเอาเฮียละพอแต่นั่งมาแล้วเอาเพียเปื่อนผ้า มาเสียคนนะที่มองฝุ่น เอาเพียงสุบนาอ่ำปุ่นนะมาเสียไก่ ผู้ประกวนเสียอ้อยแผลที่บวบซ้ำน้ำตาย่อยว่าเงาไหลละพี่น้องเอ้ยพี่ของนางคอยเอียดพระพี่เอ๋ยเจ้ากะสัง มา เฮ็ดอีเมียได้ ละบอกว่าป่าป้าปังละแม่นอีหยัง มาสิงใจจังมาตี จนป่านนี้ละบางอาตีมันดาไทยละคันว่าใจเอ้ยน้อใจละโพดใจเหี้ยมนะเกินบ้าน ละเพิ่น เวได้น้อ ทำพารุ่นยังเหลือเกินละเมตตาธรรมนะ ขณะบ่หูซ้ำมันเจเอื่อยปวดสัวซ้ำนะว่าแล้วหาข้าวน้ำนะมาให้เมียมันดากินเด้อ น้อ ไปได้นอน ละเมียเอ้ยสิ้นตอนหนาป่าตอนละมันกะเตียงมาตามเตา ลัด เห็นมันดากินข้าวเกินบ่ลวงสงเขียนอังเห็นน้ำตาของเมียลังน้ำตานางกันพวงน้อย กะง่อยเศร้าเงาระทม นะนางจึงว่า จังว่าผมนะเอ้ย ผมนางกะจึงได้ว่าจังว่าผมนะเอ้ยผม ฟ้าอย่าสอสอกตรำตุ่มนะลูกเสียขอเพียนผมบ่ให้เครื่อง ลูกสิขอเพียงเลี้ยงนะเรื่องสิปามันดาทิมนะอย่าหวังเลยแม่ดอกแต่น้อยแม่แต่น้อยแม่เสียความเดือมาแม่จอย โอ้ยเหม็นสาบกุยยิ่งกว่าแห้งเสียแดงเป่าบาดอกกินหอมนะลูกนี่นะความทุกสิ่ง ปนนิบาตแม่อย่าอึดอัดใจ ลูกบ่ตายเด้ออย่าเก่าคำ อันตกต่อย นะ และลูกเสียนคอย เฮียนเลี้ยง จนนะมอเมียนละวงสังขารจนจีบมัง คันละหังปนเนียนแม่ละเจ้าตายแล้วลูกสิสร้างละส่วนกุศลสร้าง เอ้ยตู่เด้ออุทิศสาญาติน้ำไปหาเจ้าเวลามวยดอกไว้คันละในตอน นี้ ในตอนนี้ วัง จบความโศกกันเนี่ยนะ ลูกของเมียทั้งสองเสียท่านผู้มีปัญญาดีให้เห็นต่างนะอย่าฆ่ายิ้มนะลูกไผ่เลื่อมคันทิมนะพระคุณหนู ของเมียกับพ่อ มีตั้งแต่ทุกแทนแทงคันจา คันจาแล้วนี่ให้เชื่อจำนั่นละนาศาสนาทางโยม นี่ วงโอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง น้อง